สิขึ้นซกมวยมือนี่เนี่ยก็ต้องลำมวยสะก่อนเนี่ยลำสวยๆกราบงามๆเลย ของจะมีครู กราบเสร็จแล้วท่าต่อไป ย่อโยกเย้ยเสียงอะไรยังก่อนดิ
ม่วนหลายม่วนหลายโอ้ยมันโยกโยก
โอ้อยู่พูนเด้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยงึดงึดงึด
อีหยังครับ
เจ้าเสียงดังเฮ็ดหยังได้แซบแก้วหูแท้
เอ้ย โอ้ยม่วนกันน้อยอ้ายเนี่ยเล่นน้ำ
เอาบักขี้ปอบวอนละวอนละ
<laughs> โอ้ยเอ
ห้านี่โยน้เลย
ยเอ้ยเออ โอ้ยแม่นยังนอฮันนี่โอ้ยเจ็บท้องเลย
บอกว่าอย่างละซัดเลย
เอ้ยเอ้ย เบาเบาลูกพี่เบาเอ้ยบ่ไหวแล้วเด้ยิงเขาให้นี่
เออ
ปืนมานี่แอคซะหน่อย
โอ้ยทลายทลายทลาย ปืนเจ้านี่แรงแท้เดแต่ว่าเดี๋ยวฮู้จักแม่ไม้มวยไทย
ว่าวหลายแท้ยิงเลย
โป๊ะเขาให้เข่าลอยทีพญายม
เอ้ย อ้อ เดือ โอ้ยปลิวส่วนเขาให้
เฮ้ย
บินได้ไม่บอก
ผมมึนมึน ซอกหลังกลับทีบเขาให้
เออ อ้อ
มัดเขวียงควาย
กลิ้งเลย
ไปใส่แล้ววะ
อายุวี
เข่าพญาไฟนี่จระเข้ฟาดหางโอ้ยยิงตีนยิงตีนเออมึนมึน
โอ้เตะเลย โช
ซัดซัดเลย
เอ้ยเอ้ย ปาบเขาให้
อะยังดิ
แปะเขาให้นี่ ปะแปงระเบิดน้ำ กลับบ้านดีกว่าไปกินซอยจุ
โอ้เจ้านี่ก็ใช้ได้นะ แต่ว่า
เจาะ
แค่นี้บอกขนามือคอยดอก
บ่ไหวแล้วเด้มือนี่สิต้องจัดหนัก
โอ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่แหละบ่มักเลยบ่มักบ่ชอบ แต่ว่าเด้ น้ำของเจ้าเมื่อกี้นี่ทำให้ค่อยมีแรงนะสดชื่นสดชื่น
โอ้ยอะยังวะนี่รอก่อนนะซอยจุยืย
ลุยโลดอย่า
เจะ
จะ โอ้ยนอหมู่เฮาสิตีกันเฮ็ดหยังนี่เป็นพี่ตาโคนคือกัน ฮักกันเข้าไว้ติมามารวมขบวนม่วนกันเด้
เอาจังไหนดีลูกพี่
บ่ฮู้แล้วมันมี
โอ้ยม่วนหลายเนาะอ้ายเนาะเนี่ย พ่อใหญ่ก็บอกไว้อย่าตีกันนี่เป็นจังไดล่ะ
โอ้ยยังเจ้าว่าเลย
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วนแท้เลยม่วนแท้หลาย
Yeah.